สบายดีตอนเช้าสบายดีบาลัน
สบายดี
โดยมื้อนี้บาลันมาอย่างนี้
นี่สิมาเฮ็ดสูตร
ฮะ
ต้นพร้าว
อ่า
สูตรหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้ต้นพร้าวนี่ใหญ่ไว
โดย
เฮ็ดให้มันจับกิ่งก้านออก แบบใหญ่ไวนะเฮ็ดให้เป็นหมากไว
โดย โอ
มันมีสูตรห้นึ่งโดยการตัดไปมาเบิ่งดีกว่า
โอเคโอเคโดยมามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลย บาลันเพิ่นได้สูตรมาใหม่เนาะ <laughs> ได้สูตรมาจากไสก่อ
จาก อ่าหลายๆคนแนะนำมา
อ๋อ โดย
อืม นี่ตัดนี่ออกนี่ ตัดตัวนี้ออก
โดย
แต่ว่าบอลลันจะตัดแล้วนี่ ง่ายออกหน่อยนึงหน่อยง่ายแห้ง
อ๋อ
ตัดออก มันหักมีดบวเขาสิ
อันนี้คือเฮ็ดให้มันเตี้ยเนาะ
เฮ็ดให้มันเตี้ย
โดยเฮ็ดให้ต้นเตี้ย
แล้วก็ให้ใหญ่ไว้
แม่นให้เป็น หมากพ้นไว้ว่าซั่นซะ
แต่เอาเกลือใส่
อ๋อ
บางคนก็เอาอัน อย่างวะเขาบด ผุดหยังใส่นะเมื่อวานแต่บอลลันเอาแต่เกลือ
โดย
เอาแต่เกลือใส่เอา
อันนี้คือจักปีจึงสามารถตัดได้ไอ้
ตัดเนี่ย
ตัดอันนี้แหละตัดเป็นยอยเป็นใยนี่นะ
จนมันมีมีบกเกี่ยวกับปีดอก
อ๋อ โดย
แต่ว่ามันก็สิเข้าสองปีแล้วพวกนี้ พอแต่เป็นย้อยตัดได้เบิด
แมน แมน อันนี้คือเขาปลูกได้เอ่อสองปีกว่าๆแล้วเนาะ
แม่น
สองปีกว่าแล้ว เดือนนี้เดือนยังก็เดือน
เดือนแปด
เดือนแปดเนาะ
นะ
อ่าสาวลำพรปลูกเดือนหกเนาะ เดือนหกของ อ่าสองปีที่แล้วน่ะ ตอนนี้สาวสี่สาวสามสาวสองประมาณปีสองพันสองเนาะ
โดย
สองปีกว่า ต้นเผาสองปีกะสิประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าใหญ่เติบ
อืมหลายต้นอยู่มันบอกเขาเนาะมีดเนาะ
<laughs>
คัตเตอร์อยู่นะ ป่าไว้
น้องคิดว่าอันนี้มันหยาบหยาบนี่ไอ้มันมันเหนียวเลย
มีดเขาเขาเนี่ยได้อยู่
เลย ก็ลองเอาไปนำใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ เห็นเพิ่นแนะนำมาว่าเฮ็ดให้ต้นเตี้ยแล้วก็เป็นหมากไวเนาะเฮ็ดให้อ่าเขาเจ้าเอิ้นว่า อีหยังก็มันมันมันหับหูถึงที่แบบว่าเอออันต้นเฮานี่ใหญ่แล้วสินะ
อืม
สามารถอันเป็นหมากได้แล้วประมาณนี้ อันนี้คืออัน เหยื่อ ห่อหุ้มเนาะ
โดย
ห่อหุ้มก้านแต่ว่าก้านนี่จะบ่ให้เอาออกเด้อเนาะ
แม่นแม่น
โดย ก้านนี่บ่ให้เอาออก
ตีออกน้ำในหนึ่งตัว
โอ้จีกหลายแต่มันหมดตายบ่ไอ <laughs> จีกหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ยันต้นตายเนาะ ตอนนั้นสาวลำพรกับปลูกไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยระหว่างหนึ่งปี กะพอบ่าวรันมาอยู่ประมาณอ่าสี่หาเดือนได้แล้วเนาะไอ้เนาะ
โดย
ก็คือได้ดูแลรักษา ก็เลยว่าใหญ่ไวขึ้นแดจักหน่อย เห็นไหมค่ะเพิ่นบอกว่าสามารถหาปีได้กินหมากเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่ง อันนี้จะเป็นอันมะพร้าว อ่ามันมันมีสองสายพันธุ์นะไอ้ที่น้องซื้อมาเนาะมันจะมีพันธุ์กะทิ
โดย
แล้วก็ อ่าเป็นเป็นพันธุ์กะทิที่ว่าเป็นวุ้นนะไอ้
โดย
โดย แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมเนาะมีสองสายพันธุ์ ตอนนี้ก็คือโบจื้อเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามัน มันคล้ายๆคือกันเบิดเนาะ <laughs> โบจื้อว่าสายพันธุ์ใดสายพันธุ์ใดแล้วมีแต่ถาล้อเบิงตอนที่เป็นหมาก ต้องตัดออกหลายขนาดนั้นบ่ไอ้
แม่นแม่นมีเธอตัดเอาให้เบิดเพิ่นบอก
อ๋อ โอเคโอเคสนะ
แล้วก็ เอาเกลือใส่
แล้วก็เอาเกลือใส่ เกลือนี่เกลือยังก็ได้บ่
เกลือกินก็ได้เกลือหน้านี่แหละ
อ๋อ
เอามีเกลือนี่เกลือกินเกลือกินใส่
อันนี้คือเกลือเนาะ
แต่มันจับเห็นมันมันเพราะว่าดินนี่ต้นเผามันหมักดินเค็ม
อ๋อโดย แล้วก็เกลือนี่สามารถดูดซึมน้ำได้ดีเนาะ
โดยนี่แหละ
หมักดินเค็ม
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
จังพ่อเนาะเพิ่นจังปลูกอยู่อันทะเลเนาะไอ้เนาะ
แม่นแม่น
เห็นมีต้นพร้าวหลายหลายพี่น้องไอ้ฮักก็ขึ้นออก อันนี้เฮาก็ขุดคลองน้ำน้อยๆเนาะอ่าพอได้แบบ ให้มันซุ่มซื่น ก็คือบ่ได้มีอีหยังมงบ่ได้มีอีหยังห้องเนาะ ปกตินี่เพิ่นจะใส่ย่างใส่อ่า ผ้าตั้งเนาะไอ้เนาะ
โดย
ผ้าตั้งห้อง แต่ว่าเฮาก็ขุดคลองบ่ได้บ่ได้มีหยังห้องเนาะเพราะว่า ผ้าตั้งมันก็ราคาแพงแดก็เลยบ่ได้ซื้อ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งบาลานฝากนี่ก่อนพี่น้องเลย
ออกเบิด
อืม อันนี้เป็นเหยื่อห่มเนาะ
อันนี้แท้เอาขี้งัว
ขี้งัวบ่
โดยขี้งัวผสมกับ กับอ่าแกบดำหน่อยนึงแต่เพิ่นบอกเมื่อคืนแล้วก็
อ๋อ
กับเกลือมาใส่
โดย
ใส่ปลาคันยามแรงก็เอาน้ำใส่หน่อยนึงคันยามพ้นก็บ่ต้องใส่ก็ได้
โดย ตอนนี้ไม้กันสั่นบอลันกะ แบตเบิดแล้วเนาะ
ไม่บ่มีไม้
<laughs>
ไม้บ่เห็นจะไปใส่เสียแล้วแหละเบิ่ง
บ่ได้ลงคลิปหลายมือพี่น้องเอ้ยไม่เสีย ไม่กันสั่นบ่ลั่นก็สิเบิดแบตแล้วเนาะ อ่าบ่เป็นหยัง ถ่ายคลิปแบบธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องเลย อันนี้เป็นสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านเนาะถ้าท่านใดที่ติดตามสาวลำพรอยู่กันอาจจะเห็น ตอนที่ อ่าต้นพร้าวยังน้อย ถือว่าตอนนี้ก็ได้สองปีกับ อ่าสองเดือนเนาะสองปีสองเดือนที่เราปลูกมา ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่เติบแล้วเนาะถ่วมหัวหมดทุกต้นแล้ว อยู่นี่ก็มีประมาณเศร้ากว่าต้นเนาะเศร้าไปต้น แล้วบ่ไอ
เดินพอแล้ว
โอเคปะไปต้นใหม่มันเอาใส่เกลือเนาะ
บ่ต้องออกแล้ว
โรยเกลือ เกลือใส่
หลายเติบไปได้เกลือกะ
เลย
มันหมักความเค็ม
แม่น เอาใส่ถึงยอดเลยบ่
แม่เห็นเขาจะใส่เด้ เบิ่งใน YouTube นี่เด้
อ๋อ โดยโดยศึกษาจาก
เอาใส่
YouTube นำพี่น้องเลย
เบิ่งหลายที่เอา
<laughs> ส่วนหลายก็แม่นพี่น้องฟังไทยเนาะ
แม่น
เห็นเพิ่น แนะนำผ่าน YouTube แล้วก็ ส่งมาแนะนำต่างๆ ก็ขอบใจเพิ่นเนาะที่ว่าคอยแนะนำให้ มามาตัวนี้ต่อพี่น้อง ตัวนี้นี่เฮาคูนดินบ่
แม่น พอคุณ
อ๋อ คูนดินก็เลยว่าบ่เห็นบ่เห็นอันโคนนั้น
ต้นผางเขาเบิ่งเอาที่เอาว่าได้จังได้กินเลย
ต้องดูแลรักษาเนาะ
แม่น
เพราะว่าต้นพร้าวนี่เป็นต้นไม้ที่แบบเอาใจยากหน่อยเนาะ
แม่นปลูกปลูกด้วยลิ้นนี่โอ้คันบ่ปลูกบ่ได้กินดอก
โดยแมนแมน
จ้าหลายคนบอกสิปลูกด้วยลิ้นแบบว่าเอาน้ำพดซื่อๆนี่
โดย
เอาแตะขี้งัวใส่นี่โอ้ ยากเลย
เราต้องใส่ปุ๋ยนำบ่ เสียหญ้าใส่ปุ๋ยพร้อม
บ่แลคันบ่ใส่ปุ๋ยก็ขี้ไก่ขี้ควายขี้งัวนี่แหละ
บ่ อ๋อ
ขี้แกบดำคันใส่
ต้องมีฝุ่นคอกแล้วก็ปรับ
คุณ
ปรับดินให้ตลอดเนาะ
คันบ่ใส่ปุ๋ยก็เสียว่า มันก็ต้องใส่ปุ๋ยอยู่แล้ว แต่ว่าเวลามันใหญ่แล้วเราบ่ใส่
โดยแต่ว่าอันนี้เราก็บ่ได้ใส่แล้วเพราะว่าต้นมัน
เราเร่งให้มัน อันนั้นซื่อๆนะปุ๋ยนี่เร่งให้มันขึ้นนะ
มันใหญ่แล้ว
ความหมายนะ
โดย คันเป็นหมาแล้วก็ถือว่าการดูแลรักษาก็ บ่ได้อิหยังมากมายเนาะ
โดย เขาเร่งมันขึ้นเมื่อหนาจะเอามีดแหลมๆมาแทงไหม
โดย ถ้าเป็นกิ่งห่าวไปนี่บ่ได้เอาออกไหม
บ่บ่บ่ออกเลยอะ
อ๋อ
มีแต่ ท่านมาหาแบบนี้ออกได้อยู่
โดย
หาแถวอันเดียวนี้ตายแล้วออกเลย
โดย
ออกก็บ่ให้ดึงเขาให้ตัดไปสิ
โอ้ ต้องดูแลรักษาเพิ่นเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเลย
ถือไฟบ่ได้เด้ อยากเบิดเลยทุกอย่าง
โดยแม่น
บอกว่าเพิ่นเผาไฟในสวนในหยังโอ้ บ่ได้เป็นได้ เพิ่นบ่ให้จูดฟอกจูดไฟเด้มาเผามาเผานี่เผานั่นบ่ถือก็อย่า
โดย
มันถือมันเริ่มจากตายแล้วครับเพิ่นบอก
ต้นพร้าวนี่เป็นต้นไม้ที่มักอันน้ำอยู่แล้วเนาะ
บ่ได้ หมักน้ำหมักของเค็ม
มักความเย็นอยู่แล้ว แต่ว่ามักดินเค็ม อ่ะหวานเกลือเลยตอนนี้ก็เป็นเกลือกินเฮาเองเนาะ เกลือกิน น้องเห็นต้นสิปลูกนี่เพิ่นใส่กาบไข่แล้วก็ ใส่เท่าน้ำไอ้ แล้วก็ใส่เกลือ
แม่น เท่าก็ใส่
เลย เพื่อเพิ่ม ปรับดินให้ดินงามเนาะ แต่ว่าดินอยู่สวนเฮานี่ก็เป็นดินงามอยู่ มามาต่อกันอีกพี่น้องเลย แล้วจากนี้ก็สิออกไปสวนอยู่หน้าต่อเนาะ แต่ละมือก็บ่ค่อยได้ พักปานใดพี่น้องเลยก็ เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนนี่เลยเนาะ เป็นงานอดิเรกบ่หรือว่างานหลักเลยบ่ลัน
เอองานที่สองแหละ
<laughs> งานที่สอง
สามารถเออได้ว่างานหลักได้
แม่น เฮาก็เริ่มอยากเฮ็ดเกษตรแบบเต็มร้อยเนาะ
โดย ตำบิดเราสิเปื่อนมือในนิดนึงมันบ่ทันได้ใหญ่ ใหญ่เลยก็สำบาย
เลย
บ่ได้หดน้ำ
แม่น
ขายกับลูกนี่แหละเนาะ เกิดมากับเบื้องนี้เบื้องนั้นได้คันพอได้ได้นะ ใหญ่ไหนก็สิใหญ่เลยก็ปะ
ใหญ่แล้วก็สบายประมาณนี้บอก
อืมสบายได้หน่อยนึง
โดย
ขึ้นใหญ่ขึ้นอีก เป็นระยะสิบปีสิบห้าปีขึ้นนะ มันจะมีพันธะของพ่อแม่เป็นช่วงหรอก ช่วงสามครอบครัวพันธะหนึ่ง ช่วงเกิดกับพันธะหนึ่งเลย ลูกเต่า มัน
ตอนนี้ตอนนี้บาลันอยู่ในช่วงใด
<coughs> ช่วงสร้างโตช่วง
ช่วงสร้างโต ช่วงกำลังบุกบืนเนาะ กำลังสู่ซนพี่น้องเลย
ช่วงหาเงินเลยช่วง หาต้นนมนี่แหละ หาต้นมีเหือมีแห้งนี่แหละ
โดยแมนแมน
มีหน่อยเอาหน่อยคือเพิ่นว่า
ในวัยในวัยอายุอ่าสี่สิบห้าสิบปีอยากไปท่องเที่ยวแบบ อ่า แบบอิสระก็คือสร้างพื้นฐานครอบครัวก่อนเนาะยินเพิ่นว่านะ ถ้าเป็นไปได้ โอ้โหแหกจนสิเบิดเลยนี่ ต้องแหกฮอดยอดผู้บอก
บ่ถึงขนาดนั้น ธรรมดาตัวนี้ก็ปลาแล้วบ่
ตอนนี้คือเป็นห่วงอะอย่ามันตาย
ตายดอก เฮาบ่ได้แทงเพิ่นเด้
โดย
นี่เฮาเอาแต่อันนี้ บ่ได้แทง มันบ่เข้ามี
จังไหนพี่น้องสิว่าบ่เห็นหน้าสาวลำพร มานั่งเฝ้าบ่ลั่นพี่น้องเลย กำลังสิพากันออกไปนาเนาะออกไปสวน สวนมันสวนมะพร้าว ก็มาแวะอาสวนหลังบ้านสักก่อน บรรยากาศทางหลัง อยู่นี่ก็สิมีต้นมันคือกันเนาะ ส่วนหลายบ้านเฮาก็สิปลูกอ่ามันเนาะมันสับปะหลัง ที่ว่าเขาเจ้าอ่า เอาเอาหัวมันแล้วก็ไป ไปปาดปาดปาดแล้วก็ตากแห้งขายเนาะอันนี้คือมันสับปะหลัง อันนี้มันนี่เขาจะบ่ค่อยกินปานใดเนาะมีแต่ตากแห้งขาย กับบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อไปเฮ็ดหยังเนาะน่าจะไปเฮ็ดแป้งม้อย
โดย
เฮ็ดหยังเฮ็ดแป้งเนาะ
แทง
ได้ยินว่าไปเฮ็ดแป้งแล้วก็หัวอาหารเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน ต้นมันมันสับปะหลังเนาะพี่น้อง อยู่ของเขตใดก็ ปลูกอยู่บ่เนาะ พี่น้องฝั่งไทยปลูกอยู่บ่เนาะ อันนี้ก็ต้นหมักม่วงพี่น้องอยู่ทางหลังสาวลำพรนี่เป็นต้นหมักม่วง อ่าเป็นหมักม่วงแอปเปิลเนาะ หากะเป็นหมากได้หนึ่งปีอันนี้พรกับปลูกได้สองปีกว่าแล้วเนาะ พร้อมๆกันกับต้นพร้าวเลยปลูกได้สองปีแล้ว อันนี้ก็ ยังบ่ทันได้เก็บผลปลูกดอกแต่ว่าเป็นหมากเป็นหมากแล้วเนาะเห็นหมากเห็นดอกเกิดมาแล้ว แต่ว่ามันมันบ่ค่อยจับเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยจับ เป็นน้ำปีทำอิฐบ่หรือว่าจังใดฮะนะ ว้าแดดฮ้อนแห้งแห้งพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็ สูซนแห้งเนาะ ตากแดดทุกมื้อพี่น้องเลย อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งบอลันซะก่อน ต้นพร้าวต้นนี้สิใหญ่กว่าหมู่แดเนาะ
เลย
เพราะว่าอันนี้คือเฮาปลูกก่อน อันนี้ปลูกก่อนได้ประมาณสามปีกว่าเนาะ ต้นนี้ปลูกก่อนหมู่เลยได้สามปีกว่า อันนี้จะเป็นมะพร้าวธรรมดาเนาะมะพร้าวบ้านเฮาบ่แม่นสายพันธุ์เตี้ย อันนี้บ่แม่นสายพันธุ์เตี้ยได้ไอ้
อ้าวบ่แม่นเหรอ
โดย แต่ว่าสามารถเฮ็ดให้เตี้ยได้เพิ่นบอกว่า อ่าเฮ็ดคืออ้ายเฮ็ดนี่แหละ ประมาณแบบว่า อ่าเอาเอาเอายอดมันตีออกประมาณนี้นะ
อ้าวคือว่าสายพันธุ์เตี้ยเด้อ
เอาเอาก้านมัน ตีออกโดย จะมีสองต้นเนาะบ่แม่นสายพันธุ์เตี้ยเพราะว่าเราปลูกก่อน
บ่
โดยเราปลูกได้สามปีกว่าแล้ว ตัวนี้นะ จะเป็นมะพร้าวบ้านเฮาธรรมดานี่นะแต่ว่ากินหวานหอมแซ่บคือกันไอ เป็นหมากลูกใหญ่อ่ะเป็นมะพร้าวลูกใหญ่นะไอ
อืม
โดยมันจะมีขนาดใหญ่กว่ามะพร้าวน้ำหอมและกับมะพร้าวกะทิที่เฮาปลูกต้นเตี้ย จะมีความแตกต่างกันประมาณนี้ อันนี้ก็สามารถเฮ็ดให้เตี้ยได้นะไอ
บ่
ยินเพิ่นบอกในคลิปอยู่โดย ก็ลองลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตเนาะเกิดบรัน อ่ามันมันขึ้นโคนเนี่ยแล้วไอ้อันนี้นะเพิ่นเอิ้นขึ้นโคนบ่
โดยแม่นล่ะ
โดยก็คือแบบมันมันขึ้นโคนเนี่ยแล้วเนาะก็คือเป็นต้นใหญ่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันจะใช้เวลาดนเนี่ยเนาะบางเถื่อกะ อ่าเจ็ดแปดปีเนาะเพื่อสิได้รับผล อันนี้เขาก็ปลูกมาได้สามปีแล้ว ถามมารุ่นน้ำกันอีกพี่น้องเลย ท่านพี่น้องท่านใดอยากมาลิ่นกะ อ่ายินดีต้อนรับเด้อพี่น้องมะพร้าวเป็นหมากแล้วมากินน้ำกันเนาะ เดี๋ยวพามะพร้าวหวานๆหอมๆแซ่บๆให้กินเลย แบ่งให้ เอฟ ซี กินน้ำบ่ไอ
โดยโดย
<laughs> พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อมาลิ้นน้ำกันเนาะ หักแพงที่ว่าเพิ่นเบิ่งคลิปให้ไอ้ หมดหมดหลายๆเนาะหมดแดงดินหลายๆระวังเด้อบาลันมื้อนี้บ่ได้ใส่เกือบโบก โดย มื้อนี้เข้าสวนบ่มีเกือบโบกเนาะ อ่าโรยเกลือใส่เกลือกะสิประมาณนี้พี่น้อง ประมาณตกแรงเฮาก็ว่าสิขุดคลองเนาะ อันนี้ยังยังบ่ทันได้ขุดหลายปานใดขุดหน่อยหนึ่งเนาะ ไป ไปพี่น้องเลยย่างโต ก็สิเป็นสี่หกหกเดียวน้อยหนึ่ง อันนี้เฮากระตัดแน่แล้ว แต่ว่าหญ้าอันนี้ก็โอ้ยเกิดแท้เกิดว่าเนาะงามแท้งามว่า
อ๋อ โดยโดยมื้ออื่นเขาไปเอานี่บ่ตัวนี้บ่
โดยต้นนี้ไอ้
มะพร้าวหยัง
มะพร้าวน้ำหอม
โอ
อัน้นี้น่าจะเป็นพันธุ์กะทิที่น้องจือได้
นี่บ่
โดย
ไอเอานะส่วนดินซะนะนี่
พันธุ์กะทินี่มันจะเป็นต้นสี อ่าอยากออกใบสมๆน้อยๆหนึ่งเนาะ การสมๆนะบ่เป็นใบสมๆโดยโอเคเนาะเดี๋ยวอันจบคลิปเลยเนาะไอ้
โดย โดยจบคลิป ผมขอบใจเนาะ
ฝากยังบ่โดย
อา เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวพร้อมพี่น้องเนาะที่เขามาเบิ่ง สาวพรแล้วก็บ่าวรันมื้อนี้เนาะเฮาก็สิจบคลิปเท่านี้เพราะว่าเฮาสิไปสวนต่อ
โดยอ่ะโอเคเด้อพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะสบายดี
บ๊ายบาย